ล้างก่อน อย่าฟ้าว คือสิ สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกเนาะพี่น้อง กะหลายคนก็ถามหาคนบางคนเนาะ คนบ่งามหั้นนะ คนที่ขี้ร้ายหั้นนะพี่น้อง กะตอนนี้เพิ่นก็มาแล้วเด้อ เพิ่นกลับจากประเทศไทยแล้ว เพิ่นคิดฮอด เห็นเอื้อยมาก็อยากมานำเนาะ ตึง ตึง โอ้ โอ้ น้องแก้วเนาะ เอาสบายดีบ่
สบายดี
โอ้ ไปไทยมาแล้วงามเนาะ น้องแก้วเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือจั่งมา
บ่มีงานเฮ็ด
บ่มีงานบ่ เพิ่นก็สิมาดำนาเนาะ ตอนนี้ก็หลายคนถามหาเพิ่น นี่เพิ่นมาแล้ว แล้วก็สิไปตอนเพลสิไปกินมะขามเนาะ แต่ว่าสิมาเปิดคลิปไว้ซื่อๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิไปหาหน่อไม้เด้ เอาโทรศัพท์ตินางไปถ่ายคลิป
เนาะ
เดี๋ยวน้องแก้วเพิ่นสิไปอันนั้นเนาะ
หาหน่อไม้จ้ะ
แม่น เพิ่นสิไปหาหน่อไม้กับสาวแอน เดี๋ยวสิให้เพิ่นเอาคลิปไปถ่ายเนาะ ว่าเพิ่นสิผ่านหรือบ่ผ่านเนาะ และก็สิเปิดช่องให้เพิ่น ถ้าเพิ่นมีเงินซื้อโทรศัพท์เนาะ สิเปิดช่องยูทูบให้เพิ่นเด้อพี่น้อง แต่ว่าน้องต่ายสิลองให้เพิ่นเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป น้องต่ายสิลงไปดำนาเนาะ ไล่อยู่บ่
ได้
เอาไปถ่ายกับสาวแอนเด้อ นี่เนาะ ไป เดี๋ยวสิให้เพิ่นไปเบิ่ง เดี๋ยวสิไปหาไอ้เด้อ มันสิถืกน้ำ เอาถุงยางไว้นำ ย้านโทรศัพท์ถืกน้ำได้ บ่มีเงินใช้เด้ นี่
ไปถ่ายคลิปให้เอื้อยต่ายเนาะ มื้อนี้สิไปกับน้องแอน ไปหาหน่อไม้ สบายดีเด้อติน้องแอน
สบายดี
<laughs> มื้อนี้สิไปไส
หาหน่อไม้
อ๋อ สิได้บ่ล่ะ
มาเช็คแล้ว
อีหยังหาในมือค่ะ มีอีหยังแน่สิไปหาหน่อไม้
ไม้ค้อกับเสียมกระต่า
อ๋อ ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปพี่น้อง นี่เนาะ กอหน่อไม้ นี่ก็สิเป็นทางไปหาหน่อไม้เนาะ โอ้
มาเบิ่งกันนี่อีก
ไป เข้าได้น้องแอน เข้าไปหาเบิ่ง หาเบิ่งหน่อไม้ นี่เนาะ นี่
นั่นเห็นบ่
นี่ สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มันมีห้อยคนเอานะ นี่ โอ้เดี๋ยวมันมีแต่ไหนนะ โอ้น้ำกับขดได้ด้วย
มันที่ตกนะ
นี่ เอาอยากแห้งตัวนี้ โอ้
ยุ่งได้เนาะ โอ้ ยุ่งได้จ้ะ
ตัวนี้เอาบ่ได้อยู่ไหน
ไปออกมาให้พี่น้อง
โอ้นี่เนาะกอหนึ่งพี่เนาะ ไปหากอต่อไปเด้อว่าสิได้บ่หรือสิบ่ได้ เบิ่งกอนี้เนาะพี่เนาะ
เราไป
เบิ่งกอนี้สิมีบ่หรือบ่มีนี่กอนี้ กอนี้บ่มีเนาะ เบิ่งกอนี้อีก
มีบ่
มีบ่เนาะกอนี้
มีบ่
กอนี้ก็บ่มีเนาะไม่ต้อง มีหอยคนโอ้เน้นๆอันหนึงพี่น้องเห็นบ่ หันนะหันอยู่ติดหน้ามา เห็นบ่ มาพี่น้องเฮ็ดอีกแล้ว อันหนึงนี่คือสิพ่อเนาะ คือสิพ่อแกงจ้ะ
ใหญ่อยู่บ่
นี่คือ ได้ละ มีแค่อันเดียว อันเดียวบ่ ก็บ่เห็นหู
แนว หมุนเอาด้วยบัดนี้
โอ้โอ้
ได้แล้ว
เย็น ไปรุ่นกอทั้งหนาแล้วกะเมื่อเนาะพี่เนาะ แล้วเขาแกงนะกับเมื่อเนาะ โอ้ เดี๋ยวสิมา ต่อคลิป นี่นี่นี่ นี่เนาะพี่เนาะ นี่ว้าวเห็นอีกแล้วมาบ่พ่อแกงมันนี่สิไปหาต่อเนาะ ป้าน้องแอนบ่ะบ่พ่อกินดอกน้องแอนบ่ะ น้องแอนเพิ่นว่าเพิ่นกินได้เพิ่นว่า แม่นบ่น้องแอน
คนได้
เพิ่นได้เพิ่นว่า ตอนนี้ก็สิไปหาอยู่อีกพังหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมีสองพัง ไปหาอยู่อีกพัง
เดี๋ยว น้องต่ายก็สิได้ ลกกะอีกก่อนเด้อพี่น้อง มีแต่ว่าจังได๋ก็ขอบใจขอบคุณที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย